สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Chatchawan Style กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมเลยนะครับ วันนี้ช่องชัชวาลสไตล์ได้มีนะครับช่องใหม่นะครับ คือช่องสำรองนะครับที่มีชื่อว่า ไอ ที ซี เอช นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปที่แอป YouTube นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า ไอ ที ซี เอช นะครับอ่า ไอ ที ซี เอช เพื่อนๆก็จะเจอกับช่อง ไอ ที ซี เอช นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไป และเพื่อนๆก็ไปทำการกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีนะครับเน็ตฟรีนะครับ มาแจกเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเน็ตฟรีในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นของอ่า เอ เอส นะครับ หรือว่า วันทูคอล นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นรหัสเน็ตฟรีนะครับ เป็นรหัสนะครับ วันนี้จะไม่ใช้แอปนะครับ จะเป็นรหัสเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับ เราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ อ่า ให้เราเข้าไปที่ อ่า แป้นพิมพ์เบอร์โทรของเรานะครับ อ่า ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับ ดอกจันสามสามห้าศูนย์นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับ ความเร็วอยู่ที่สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี นะครับ เล่นได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับ เล่นได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ย้ำนะครับ เล่นได้หนึ่งชั่วโมง อ่า แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลื่อนไปแล้วนะครับ อ่า ใครยังไม่แคปก็แคปไว้เลยนะครับ โอเคครับ มาดูตัวที่สองกันเลยนะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ ดอกจันสามสามห้าหนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ ดอกจันสามสามห้าหนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ เล่น Facebook ไม่จำกัดนะครับ ตัวนี้ก็ความเร็วอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ เค บี นะครับ นานหนึ่งวันนะครับ โอเคครับ ก็ไปดูตัวที่สามกันเลยนะครับ ตัวที่สามนะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามนะครับ อ่า สามสามนะครับ ห้า สามนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ เล่นไลน์ไม่จำกัดนะครับ สามสิบสี่ เค บี นานหนึ่งวันนะครับ เล่นไลน์ไม่จำกัด นานหนึ่งวัน ความเร็วอยู่ที่ สามร้อย แปดสิบสี่ เค บี นะครับ อ่า เพื่อนทันกันไหมครับ โอเคครับ ไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สาม หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับ เล่นเน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ นานหนึ่งวันนะครับ นานหนึ่งวันเลยนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน หนึ่งห้า นะครับ ตัวทีนะครับ สามหนึ่งห้า นะครับ สี่เหลี่ยม ย้ำนะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งห้า สี่เหลี่ยม ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย เมกะไบต์นะครับ นานหนึ่งวันนะครับ นานหนึ่งวัน ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไป ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าสี่ สี่เหลี่ยมนะครับ ความเร็วเน็ตนะครับ เต็มสปีดนะครับ หนึ่งร้อย เมกนะครับ เล่นได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็แคปกันไว้เลยนะครับ มาดูตัวต่อไปกันนะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน หนึ่ง ขอโทษทีนะครับ สามหนึ่งสาม นะครับ สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับ จะเป็นโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ หนึ่งร้อย นาทีนะครับ อ่า นะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งสาม สี่เหลี่ยมนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่าย หนึ่งร้อย นาทีนะครับ โอเคครับ ก็ใครแคปทันนะครับ ก็แคปเลยนะครับ แคปกันไว้นะครับ แล้วก็ใครที่ อ่า สมัครนะครับ ไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าซิมของเพื่อนๆนะครับ เป็นซิมใหม่นะครับ ไม่ใช่ซิมเก่านะครับ หรือว่าเปิดใช้งานไม่เกินหกเดือนนะครับ เลยไม่สามารถใช้ สมัครโปรโมชั่นพวกนี้ได้นะครับ อ่า นะครับ ใครที่ สมัครได้เล่นได้ก็มาคอมเมนต์รีวิวกันด้วยนะครับ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็แจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของช่องชัชวาลสไตล์ลงแล้วผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ